ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆหรือว่าอัปเดตกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะมีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังเห็นไม่หมดนะครับวงน้องเพราะว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีทั้งของฟรีแล้วก็ของเติมนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ดูทั้งหมดแล้วกันนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับวงน้องสำหรับชุดเซตเกมเมอร์นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมใหญ่ด้วยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับเนาะว่าของฟรีจะสวยแค่ไหนจะเท่แค่ไหนนะครับเนาะแล้วก็สมกับที่เรารอคอยมานานหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าสมกับที่แบบว่าสายฟรีอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะคลิปนี้พี่ขอสักห้าร้อยไลค์ละกันนะครับวงน้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้กด subscribe นะครับเนาะก็ฝากกด subscribe ด้วยคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่นะครับวงน้องก็คือเข้าเกมมาหรือครับเนาะหรือว่าใครที่อัปเดตเกมนะครับเนาะก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับเนาะหน้าล็อบบี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็หน้าเข้าเกมก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Free Fire Max หรือว่า Free Fire ธรรมดานะครับเนาะก็ดูจากด้านหลังพี่ได้เลยนะครับเนาะจาก Free Fire Max นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็หน้าเข้าเกมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะสำหรับหน้าเข้าเกมนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ชุดตัวใหม่แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามาโซขนาดนี้แล้วนะครับวงน้องงั้นเราไปดูทางด้านของที่จะอัปเดตเข้ามาดีกว่านะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับวงน้องก็คืออันแรกนะครับเนาะเปิดสากมาก็เป็นของสายฟรีเลยนะครับวงน้องสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มาพร้อมร่มตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin รถตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็คือเปิดสากมาก็มีสามอันแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ skin เสือตัวนี้นะครับวงน้องจะเข้ามาเป็นกิจกรรม top up นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบเติมเพชรนะครับเนาะ skin เสือตัวนี้ก็จะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรม top up แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ skin ระเบิดตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะเป็นกิจกรรม login นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะแล้วก็ จะมีทางด้านของ skin ice wall ตัวนี้นะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมเก้าเพชรนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมแปดทีการันตีได้แน่นอนนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ice wall เกมเมอร์แบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นซูเซตเกมเมอร์นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ เอ แปดสิบ นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะก็เรียกง่ายๆนะครับวงน้องก็คือ เอ ซี แปดสิบ นี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็สวยมากนะครับเนาะก็เป็นลายเกมเมอร์แบบนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะแล้วก็อัปเดตเข้ามาพร้อม skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ ยู เอ็ม พี นะครับเนาะที่แบบว่าบวกสถานะมากนะครับเนาะก็คือลั่นสองแล้วก็บวกความ reload มานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็อดใจรอได้เลยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมกระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเป็นกิจกรรม top up นะครับเนาะใครที่แบบว่าเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับวงน้องในส่วนของกระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้ก็คือเลเวลหนึ่งนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะสำหรับเลเวลที่หนึ่งนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อมชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นชุดเกมเมอร์นะครับเนาะก็มีตัว F อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์จะหนักจะเต็มนะครับวงน้องแล้วก็มีการมีดด้านหลังนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่องเอฟเฟกต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะสำหรับเรื่องเอฟเฟกต์ก็ถือว่าเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือเรื่องของชุดนะครับเนาะก็มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับเนาะก็แยกให้เราถึงห้าชิ้นส่วนแบบนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็แยกให้เราประมาณนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะส่วนเอฟเฟกต์ของมันก็เต็มตัวก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสองท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็อยู่ในกิจกรรมเก้าเพจนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตาตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นตากิจกรรมนะครับเนาะที่เหมือนเราเคยเล่นมานะครับเนาะไม่ว่ากิจกรรมแรมเพจหรือว่ากิจกรรมบูย่าเนี่ยนะครับวงน้องก็ทุกกิจกรรมนะครับเนาะจะมีตรากิจกรรมนะครับวงน้องก็เป็นตราแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องอันนี้แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะทำภารกิจนะครับวงน้องก็คือให้เราลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะหรือว่าทำภารกิจในเกมแล้วก็ออกมารับได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของผู้หญิงนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถใส่ได้นะครับวงน้องก็คือใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็มีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามแบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะมีกล่องศพแบบนี้ด้วยนะครับวงน้อง แล้วก็มีโปรไฟล์แล้วก็มีหน้ากากนะครับเนาะก็หมดเท่านี้นะครับน้องๆสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ในส่วนเร็วๆนี้นะครับน้องๆก็คือในส่วนต่อไปนะครับเนาะเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของ skin ปืน เอ ดับเบิลยู นะครับเนาะในโหมด rank สี่ วี เอส สี่ นะครับน้องๆจะมีการ re-rank นะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนต่อไปนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ skin ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆทุกซีซั่นจะมีอยู่แล้วนะครับเนาะ skin ปืนสีทองแบบนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะรีบไต่ rank ได้แล้วนะครับวงน้องเพราะว่าเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของการ re-rank โหมด สี่ วี สี่ นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องก็คือถ้าคนไหนนะครับเนาะขึ้น rank เกิน Heroic นะครับวงน้องหรือว่าขึ้น rank นะครับเนาะเกินนะครับวงน้องแพลตินัมได้นะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับวงน้องในส่วนของตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่ารับกันได้แบบนี้เลยนะครับเนาะพูดง่ายๆนะครับวงน้องก็คือแบบว่าถ้าขึ้นแพลตินัมได้ก็รับไปแล้วนะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีทั้งหมดแล้วนะครับวงน้องก็คือที่ผ่านมานะครับเนาะก็มีทางด้านของ ยู เอ็ม พี นะครับเนาะก็มีแจกแล้วนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ Desert ก็มีแจกแล้วนะครับเนาะ เอ พี ไฟว์ ก็มีแจกแล้วนะครับวงน้องเราก็ skin ปืนอื่นๆนะครับเนาะก็มีแจกเยอะแยะมากมายแล้วนะครับเนาะแล้วก็ซีซั่นล่าสุดนะครับเนาะหรือว่าซีซั่นถัดไปที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหรือว่าจะมีการ re-rank นะครับวงน้องในโหมด สี่ วี สี่ นะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ต่อไปนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืน เอ ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราทุกคนจะได้แน่นอนนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่ไล่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเนาะเพราะว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะหารับได้แบบง่ายๆนะครับเนาะแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับวงน้องจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะตอนนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะจะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะจะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับเนาะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็คือที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากรู้นะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะก็รอโหลดเซิร์ฟ beta ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้อัปเดตเข้าเซิร์ฟ beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็คือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับเนาะเริ่มโหลดได้แล้วนะครับวงน้องก็คือเป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเนาะที่แบบว่าโหลดได้นะครับเนาะหรือว่าโหลดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับวงน้องพี่ก็สอนโหลดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะทุกการโหลดนะครับวงน้องก็คือง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่สอนหาโค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีโค้ดนะครับเนาะก็รีบไปหาโค้ดได้แล้วนะครับวงน้องคือโค้ดนะครับเนาะมีจำนวนจำกัดนะครับวงน้องเดียววันที่อัปเดตเข้ามาจริงๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกโค้ดอีกแล้วกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเซิร์ฟ beta นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเริ่มโหลดได้แล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้ในส่วนของใหม่ๆนะครับเนาะเซิร์ฟ beta จะบอกทั้งหมดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ข่าวสารใหม่ๆนะครับเนาะอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับวงน้องแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟ beta แจกเพชรให้ทุกวันก็จริงนะครับเนาะหรือว่าแจกของฟรีๆให้ก็จริงนะครับเนาะแต่จะเล่นได้แค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะครับวงน้องเราก็ จะหมดไปนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่รู้ในจุดนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้อง ก็ถือว่าวันนี้นะครับวงน้องคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้อะไรอีกนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่จะไปหาข่าวสารให้เร็วที่สุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะมีอะไรบ้างในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าในส่วนของของเติมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะอัปเดตให้เร็วที่สุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วชอบคลิปแนวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือ ถ้าเข้ามาแล้วชอบคลิปแนวนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะจากลากันไปนะครับวงน้องสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย